เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคออนไลน์ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงแหล่งความรู้ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ไม่มีวันเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ ถึงแม้จะใช้เวลาช่วยชีวิตของคุณก็ตาม วันนี้hon hot ขอพาทุกท่านมาชมสาระส่วนหนึ่ง ที่ทำให้คุณรู้ว่าตัวเราเองแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกใบนี้ค่ะ มีโอกาสเกือบ 100% ที่น้ำที่คุณดื่มจะประกอบไปด้วยโมเลกุลของน้ำที่เคยผ่านร่างกายของไดโนเสาร์มาแล้วค่ะ เฮอริเคนระดับ 3 สามารถปลดปล่อยพลังงานได้เท่ากับระเบิดนิวเคลียร์10,000 ลูกรวมกันค่ะ ภูเขาเอเวอเรสต์สูงขึ้นเฉลี่ยปีละ 1.2 เซนติเมตร เนื่องจากเทือกเขาหิมาลัยยกตัวขึ้นจากการชนกันของเปลือกโลกค่ะ เพชรที่อยู่บนนิ้วที่เราสวมใส่กันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่แล้วมีอายุ 1-3 พันล้านปีค่ะ เนปาลเป็นประเทศเดียวในโลกใบนี้ ที่มีธงชาติไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่นอนหลับน้อยมากในแต่ละวัน มันสามารถหลับแค่ 10 นาทีจนถึง 2 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วค่ะ ดวงจันทร์เคลื่อนที่ห่างจากโลกไปทีละนิด ปีละประมาณ 4 เซนติเมตรค่ะ การอ่านหนังสือหรือใช้คอมพิวเตอร์ในที่มืด ไม่ได้ทำให้สายตาเสีย แต่มันทำให้สายตาคุณเมื่อยล้าเท่านั้นค่ะ ถึงแม้อวกาศจะไม่มีเสียง แต่มันมีกลิ่นที่แตกต่างกัน นักอวกาศกล่าวว่า พวกเขาได้กลิ่นคล้ายควันจากน้ำมันดีเซล ดินปืน หรือแม้แต่กลิ่นบาร์บีคิวค่ะ แพะมีรูม่านตาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เต่าบางชนิดสามารถหายใจทางก้นได้ค่ะ นี่คือสายพันธุ์ของแมงกะพรุนที่เป็นอมตะค่ะ มีฟ้าผ่าบนโลกเราประมาณ 100 ครั้งในทุกๆ 1 วินาทีค่ะ การจามที่แรงมากๆ สามารถทำให้กระดูกซี่โครงหักได้ ถ้าคุณพยายามกลั้นจาม คุณอาจทำให้หลอดเลือดในหัว หรือคอฉีก และเสียชีวิตได้ และถ้าคุณลืมตา ตาก็อาจจะทะลักออกมานอกเบ้าได้ค่ะ หนูสามารถเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว ใน 18 เดือน หนู 2 ตัวสามารถออกลูกออกหลานได้มากถึง 1 ล้านตัวค่ะ ไม่ใช่มีแต่มนุษย์ที่มีโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับแมว เพราะในแมวเองก็มีโรคภูมิแพ้มนุษย์เช่นกันค่ะ เฉลี่ยแล้วในทุกๆ 14 วัน จะมีภาษาท้องถิ่นบนโลกเราหายไปหนึ่งภาษา และภาษาจำนวนครึ่งหนึ่งจาก 7,000 ภาษาบนโลกนี้ จะหายไปภายในสิ้นสุดศตวรรษนี้ค่ะ การทำหน้านิ่วคิ้วขมวด สามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าการยิ้มค่ะ ดวงตาของนกกระจอกเทศใหญ่กว่าสมองของมันค่ะ หอไอเฟลในฤดูร้อน จะมีความสูงมากกว่าฤดูหนาวมากที่สุด 17 เซนติเมตร จากสาเหตุเหล็กขยายตัวเมื่อเจอกับอากาศร้อนค่ะ